รถเยอะมากเลยลูก
ก็หากินของมันเป็นเตือนละกวนกันนะ หนึ่งสองสาม
น้องนี่หันหน้ามาแล้วลูกนี่หันหน้ามา
หนึ่งสองสาม
เอาแม่ถ่ายรูปให้ไหม มาแล
เหยียบเหยียบเหยียบ้เหยียบเหยียบนะ
ว หมูด้วงออกมาแล้วลูก
ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้สองตัว
อันนั้นแม่มันลูกอันนั้นแม่มัน
ดูตรงนี้เห็นอยู่ตรงนี้มันต้องอุ้มก็ได้ตรงนี้มันต้องอุ้ม
มาแล้วลูกมาแล้วหมูด้วงมาแล้ว
มาเราเร็ว ถ่ายรูปกันอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้
ไปแล้วเขามาแล้ว
เห็นไหมเห็นเสือโคร่งไหมน้องนี่ดูนั่น
แต่ทำไมหน้าตาเหมือนไทเกอร์
ฮะ
ทำไมหน้าตาเหมือนไทเกอร์
หน้าตาเหมือนไทเกอร์
ก็ไทเกอร์นะลูก
ผู้ชายนี่ผู้ชาย เขาจะเอาอาหารให้มัน
เลยอย่าขี้เกียจฮัลโหล ขึ้นรถไปไหนอะ รถสองแถวมันก็ออกไปข้างนอกนู่นแล้วไม่ได้เข้ามาในนี้
มาเลยครับโอ้ครั้งที่สอง โอ้โห ไม่มีปัญหาครับกระโดดไปแล้วครับแล้วก็กระโดด ไปนะครับแหมอยู่กับท่าผมสูงผมเลยแต่ว่าท่าโยคะครับนี่เห็นไหมกล้ามเนื้อกระดูกที่แบนๆเล็กๆแต่ว่าแข็งแรงมากนะครับยกทั้งตัวได้ด้วยพี่โบแลบลิ้นโชว์ด้วยเหรอพวกแมวน้ำมีแรงเดินได้สองที่หน้าอยู่กับสองขาพี่บูบึกเลยนะครับเดินไปให้ดูใกล้ๆให้พี่โบดูใกล้ๆของจริงเป็นยังไง แต่พี่โบบอกแหมแค่นี้ทำมาเป็นซ้ำหนึ่งที่ โอ้โห เดี๋ยว แต่ถ้าเพียงหยุดก่อนโบเดินแบบนี้แมวน้ำนี่เป็นไงครับใช้ขี้ดันเอาดันเอาที่ของเขาสามารถทรงตัวบนถังได้แบบสบายๆเลยนะครับยาวไปยาวไปครับแหมเอาให้สุดอยู่ที่กำแพง อีกนิดนึง อ่ะเรียบร้อยครับตบมือให้กับโบเนี่ยยังไงเนี่ยจะขึ้นเป็นหรือเปล่าน้องใหม่ของเรา ใจเย็นๆครับแหมรอฮาน่าด้วย โอ้โหพี่โบเข้าไปไกลแล้วครับนี่พี่โบเขาแข็งแรงไปด้วยสนุกไปด้วย ส่วนฮาน่าครับเครื่องยังไม่ร้อนเดี๋ยวรอให้เครื่องดีเซลร้อนก่อนครับผม แหมเกือบจะจบเกมเลยครับกว่าจะโยกได้ ดูพี่โบเขาไปไกลแล้วครับเด็กสิบของเรา เอาหน่อยฮาน่าเอาหน่อย พี่โบบอกยอมแล้วกันเดี๋ยวจัดให้ดูว่าของจริงไม่ได้ฟุกครับมาแล้วมาแล้วครับลูกที่สองชูน ฮึบ ลูกที่สามครับ สี่ลูกที่สี่ อีกนิดเดียวลูกสุดท้าย ขอบคุณครับ นะครับเดี๋ยวพี่โบไปรับขึ้นไปแน่นอนนะครับใครที่อยู่ใน เป็นคณะเพศผู้นะครับอายุเท่ากับฮาน่าเลยนะครับ แต่ตัวนี้ครับอาจจะดูขนบางๆนะครับผมเขายังอยู่ในช่วงผลัดขนนะครับแหมอาจจะดูขนโคนหางบางๆนิดนึงนะครับแต่ว่าไม่ต้อง
บ๊ายบายยายบ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้มันเป็นร่อง
เห็นเงียบเงียบ หลับเลย <laughs> เช็ดมือเช็ดหน้าให้ร้านหน่อยนะ เช็ดขาด้วย